ไปฉีดเพิ่มขนาดเจ้าโลกมา
จริงครับ
อยากดูได้ไหม ลองใช้ยัง
ลองแล้ว ฟังจากเสียงยังไม่ตื่นเต้นพอเหรอครับ
รีวิวไว้ยังไงบ้าง
น่าจะจุกอกอยู่ประมาณนึง
เออ ไอ้นี่กูจะแหกแล้ว อายุสามสิบกว่าแล้วเส้นสองสลึงยังไม่ขาดจริงไหมคะ
It's time for the feedback. So many nights I've been backstabbed. I've been your boo jack.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับอั้มที่กระเทยรีวิวนะคะผู้ชายของเราวันนี้นะคะมาแบบแปลกๆนิดนึงแต่ว่าพิเศษมากๆปกติผู้ชายทั่วไปเนี่ยเขาจะเกิดมาแล้วก็จะมีขนาดน้องชายเนี่ยเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างนี้แต่ว่าคนนี้ไปฉีดไปผ่าตัดเพิ่มขนาดมาซึ่งมันแบบโอ้ my god เดี๋ยวจะเป็นยังไงมาสอบถามรายละเอียดกับเขาได้เลยนะคะแต่ว่าก่อนที่จะเจอเขาทุกคนกดไลค์กดแชร์ค่ะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิวเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะตอนนี้พร้อมมาเจอเขาหรือยังคะไป
สวัสดีครับบัสนะครับผมก็ตอนนี้อายุสามสิบสองครับ
สูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ตอบแบบกระเทยรีวิวเลยค่ะ
เอาแบบกระเทยรีวิวเลยเหรอ
ใช่
<laughs> สูงก็น่าจะประมาณสะดือมั้งครับ
หกเจ็ดแปดเก้า
แปดแล้วกันไม่เคยไม่ได้วัดนานแล้วอ่ะ
และถ้ารอบวงเอ้ยไม่ใช่น้ำหนักตัว
ห้าหกครับประมาณนี้
แต่ว่า
แต่ว่ากำลังขึ้นกำลังขึ้น
มันขึ้นได้ยังไงอะเอาไปแช่น้ำแล้วมันพองตัวหรอหรือว่ายังไง
<laughs> เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
<laughs> นิสัยของบาสเป็นแบบไหนบ้างคะ
ขี้เล่นขี้คุยเป็นคนที่พูดตรงครับ
ข้อดีมีอะไรบ้าง
ก็รักจริงแล้วกันครับแล้วก็เนี่ยแหละรักครอบครัว
คุยกับเขานึกถึงแขกรับเชิญคนหนึ่งของกระเทยรีวิวคุณไม้โรงงานสกรีนเสื้อเป็นผู้ชายแบบเงียบเงียบหงิมหงิมติ่มติ่มแบบเนี้ยแต่คือมีความแบบแซ่บนะอ่ะพูดถึงความแซ่บ บาสคะถอดเสื้อกันเลยวันนี้ไม่รอช้าถอดเลยค่ะ
ไม่ต้องช้ามาถึงถอดเลย
ถอดเลย มันของจริงใช่ไหมหรือว่าไปไปไลฟ์อะไรมาปะ
ของจริงเนี่ย
ชอบชอบแบบไหน
คุยกันรู้เรื่องครับมีอะไรคือพูดพูดกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงหรือไม่อายุสามสองตั้งแต่เกิดมามีแฟนแค่คนเดียว
ใช่ คิดว่าจริงไหมอ่ะ
ฉันดูจากฉันดูจากทรงความเรียบร้อยความชีวิตอยู่ในกรอบของเธอฉันเดาว่าจริง
<laughs> ก็ จะว่าจริงก็จริงครับผม
เวลาอยู่กับแฟนน่ะเป็นแบบนี้เลยปะ
ก็แบบนี้แหละครับ
เคยพูดคำหยาบไหม
พูดพูด <laughs> เราพูดคำหยาบแค่กับเพื่อนมากกว่าซะส่วนใหญ่
ข้อความเข้าค่ะเขาถามว่าเวลาพี่บัส make love พูดคำหยาบไหมคะ
นานๆทีครับมันก็จะไปตามอารมณ์อ่ะถ้ามันพีคเราก็พีคอะครับ
ขอหนึ่งคำขอหนึ่งคำหรือว่าให้ฉันให้ฉันเดา
เดาได้เลย
ไอ้เหี้ยเสียวว่ะ
มันก็เคยมีนะแต่ว่าอยู่ดีมันก็พูดออกมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้
เซอร์ไพรส์แฟนหนึ่งเรื่องที่ทำแล้วรู้สึกว่าเราชอบมัน
เคยให้กุหลาบทองคำอ่ะเรียกว่าเซอร์ไพรส์ไหม
ก็คืออันเนี้ยมันเป็นการด่าแฟนทางอ้อมนะรู้ป่ะเธอให้ดอกเขาอะ
เรา อะไร เรามองว่าเออทองอ่ะมันอยู่ได้ยาวไงเราก็เลยซื้อทองให้อะไร
เออ แต่เธอรู้ไหมว่าถึงจะเป็นดอกไม้ที่สวยมากแต่ก็ไม่มีใครเขาเอาใส่ใจกันหรอกนะเพราะอะไรรู้ไหม
นะครับ
เพราะเป็นดอกไม้สีทองไงล่ะ
เพราะมันเป็นดอกไม้สีทองไง
โอเค
ถามจริงๆนะเธอเป็นผู้ชายแบบจืดๆชืดๆนิ่งๆเธอเคยรู้สึกแบบอยากเปลี่ยนตัวเองเป็นผู้ชายแซ่บแบบเจ้าชู้แพรวๆไหมหรือว่ารู้สึกนอยกับตัวเองไหมที่เราเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เคยเคยลองแล้วแต่มันไม่ใช่เรามากกว่า
อกหักครั้งแรกเนี่ยคือโดนสาวปฏิเสธเขาบอกว่าเขาไม่ชอบผู้ชายสรุปแล้วเขาไม่ชอบผู้ชายหรือเขาไม่ชอบเรา
เขาไม่ชอบเราผมว่างั้นแหละ
อกหักเสียใจที่หนักสุดของเราอาการเป็นไงบ้าง
ดิ่งเลยพี่เราเป็นคนขับรถเร็วใช่ไหมเราเป็นคนซิ่งเคยคิดเหมือนกันนะว่าแบบถ้าเหยียบให้สุดแล้วก็หลับตาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไหม
ใช่ครอบครัวเรามีแค่ยายคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องปะวะอะไรอย่างเงี้ยพอหน้ายายเรามาทุกอย่างคือจบเลย
พอฉันเบรกปุ๊บฉันจะขับรถไปหายายแล้วถามยายว่าใช้แป้งอะไรทำไมหน้าลอยจัง
อ๋อได้ได้
มีความรักต่างวัยมากกว่าเราเนี่ยกี่ปีคะ ห้าสิบปี
สิบโอ้โห
อ๋อ มันมีปัญหาการปรับตัวกับอะไรบ้างไหม
เราก็อยากคุยตลอดเวลาอะไรเงี้ยในขณะที่เขาก็ทำงานแล้วอะไรเงี้ยครับใช่มันก็เลยจะแบบเหมือนไม่ค่อยตรงกันอะไรอย่างเงี้ย
และนี่ก็เป็นเหตุผลทำให้เธอนอกใจแฟน
อย่างที่บอกอะครับพอมันเริ่มมีคนแบบคนนู้นคนนี้เข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนกับคุยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แค่คุยกันหรือว่าไปกินกันด้วย
แค่คุยครับ
อย่าตอแหลนะ
จริง
ฉันทักไปถามเลยนะ ส่วนไหนร่างกายของบาสที่คิดว่ามีเสน่ห์ที่สุด
ดวงตาเลยครับเราชอบเป็นคนที่ eye contact เราสู้ตาคนมากกว่า
เราสู้มือไหม
สุดๆ
<laughs> ชอบให้คนมาจีบบัสก่อนหรือว่าบัสจะไปจีบเขาก่อน
ชอบให้คนมาจีบก่อนครับ
ณปีสองพันยี่สิบสี่ถ้าวันนี้เธอต้องคบกับสาวประคนหนึ่งเธอคิดว่าเธอสามารถคบได้ไหมหรือว่ายัง
ไม่เคยลองแฮะแต่ว่าก็คิดว่าคบได้แหละเรามองก็มองว่าเขาก็คือคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยถามว่าอยากมีลูกไหมมันก็อยากมีนะพี่แต่ว่าเราอยากเอาชีวิตเราให้มันให้มันแบบสมบูรณ์แบบก่อนอะไอ้เรื่องนั้นเรามองว่ามันไม่ได้จำเป็น
เธอคิดว่าเธอเจ้าชู้ไหม
คิดว่าตัวเองไม่ได้เจ้าชู้แต่คนอื่นชอบบอกว่าเราเจ้าชู้
ฉันมีความรู้สึกว่าเธออ่ะไม่ใช่คนเจ้าชู้เลยเธอเป็นคนแบบคนหลอกง่ายแล้วก็เชื่อคนง่ายด้วย
ถ้าเรารู้สึกว่าเราเปิดใจให้เขาแล้วอะเออเขาจะพูดอะไรเราก็เชื่อ
บัสค่ะอัปเดตหน่อยค่ะว่าชีวิตบัสตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะเชิญเลยค่ะ
ก็มีร้านอาหารนะครับผมแล้วก็ร้านกาแฟ ร้านขายพวกแบรนด์เนมมือสองอะไรอย่างเงี้ยมือหนึ่งด้วยรับหิ้วรับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือมหาเศรษฐีคนหนึ่ง
ไม่หรอกก็หาเช้ากินค่ำมากกว่า
จริงหรือไม่ไปฉีดเพิ่มขนาดเจ้าโลกมา
จริงครับ
ถ้าเราคุยกับผู้ชายเขาต้องใช้ร่างกายทำมาหากินหรือผู้ชายเจ้าชู้มันควรจะต้องทำแต่ว่าเธออะติ๊กผิดทุกข้อเลยเธอไม่ใช่เลยเธอไม่ใช่เจ้าชู้เธอไม่ใช่แบบเป็นเพย์บอยเธอทำทำไม
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำทำไมแค่รู้สึกว่าก็ทำได้ก็ทำเลย
มันเป็นกิจกรรมยามว่างของคนรวยไหมที่อยากใช้เงินเล่นๆก็เลยไปเพิ่มขนาดให้มันดูใหญ่
<laughs> เหรอ
จริงๆคนเราอะเวลาเวลามันทำอะไรมันต้องมีวัตถุประสงค์ในการทำมันมีอะไรเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เราต้องไปผ่าตัดทำอะไรขนาดนั้น
มันไม่ใช่การผ่าตัดนะพี่มันคือการฉีดฟิลเลอร์เข้าไปอ่ะเหมือนที่เราฉีดหน้าฉีดอะไรอย่างเงี้ยครับมันคืออันนั้นเลยมันอยู่ได้ไม่นานนะมันอยู่ได้แค่แบบประมาณสองปีอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริง อยากดูได้ไหม
อยากดูจริงเหรอครับ
ใช่ได้ปะ
<laughs> ถ้าพี่อ้ำขอให้ดูได้
อ่ะโอเคโชว์หน้ากล้องเลย
พี่อ้
เธอทรงมันสวยมากนะไปทำมายังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังซิขั้นตอนมันเป็นยังไงเจ็บไหม
ำไม่เจ็บครับมันเขาฉีดยาชามันก็เลยไม่เจ็บ
ฉีดกี่จุด
ฉีดที่เดียวครับ
ตรงหัว
ตรงปลาย
หมดฟิลเลอร์ไปกี่กล่องกี่ซีซี
ประมาณสามสิบ
เดี๋ยวก่อนนะหนึ่งซีซีปกติแล้วถ้าเป็นแบบเกรดดีๆเนาะก็จะประมาณซีซีละหมื่นนี่สามสิบซีซีเท่ากับว่าสามแสนเลยเหรอบัส
น่าจะประมาณนั้นแล้วมั้งครับ
แล้วมันปวดไหมพอยาชามันหายไปแล้วอะ
มันก็แค่รู้สึกว่าว่าตึงๆแต่ว่ามันไม่ได้แบบปวดขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เห็นบอกว่าครั้งแรกที่ตั้งใจไปเนี่ยไม่ตั้งใจไปฉีดแต่ว่าตั้งใจไปตัดเส้นสองสลึงเพราะว่าอายุสามสิบกว่าแล้วเส้นสองสลึงยังไม่ขาดจริงไหมคะ
จริงครับ
ถ้าเราไม่ตัดมันเลยล่ะมันเจ็บหรือว่ายังไง
มันไม่มีผลอะไรเลยครับแค่อยู่ดีๆก็อยากทำเฉย
กิจกรรมคนรวยอืมก็เลยผักเล่นๆ
ๆใช่ขับรถไปหาเรื่องเจ็บตัวแค่นั้นเอง
<laughs> ฉีดยาชาแล้วตัดเส้นสองสลึงแล้วก็เพิ่มขนาดพร้อมกันในครั้งเดียวเลย
ถูกต้อง
กี่บาทอะไรกลมๆเผื่อคนที่บ้านดูแล้วอยากรู้
สองถึงสามประมาณเนี้ยครับ
แสน
ใช่
ลองใช้ยัง
ลองแล้ว
เป็นไงบ้างรูแตกเลยไหม
ฟังจากเสียงยังไม่ตื่นเต้นพอเหรอครับ
เมื่อก่อนเรากินไส้กรอกอันละห้าบาทหน้าโรงเรียนเลยอย่างเงี้ยพอเราเปลี่ยนไปเที่ยวต่างประเทศเราก็กินไส้กรอกเยอรมันที่มันใหญ่ขึ้นมันคงจะแบบหนุบหนับหนุบหนับอีกฝ่ายหนึ่งเขารีวิวไว้ยังไงบ้าง
น่าจะจุกอกอยู่ประมาณนึง
เออ <laughs> นึกบอกไอ้นี่กูจะแหกแล้ว <laughs> ตั้งแต่ผ่าตัดมากี่เดือนละ
สองเดือนครับ
เอาความรู้สึกเนาะมันมันดูแบบใส่กางเกงยากหรือมันเก็บยากหรือมันตุงมันอะไรยังไงมันภูมิใจไหม
ภูมิใจมันก็ธรรมดาผู้ชายเนอะพอมันเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เออมันก็ภูมิใจตัวเองอะคือ
ที่มาของคำว่า มั่น ถ้ามันใหญ่แล้วอยากให้มันเล็กลงได้ไหม
คิดว่าไม่ได้นะไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเลยครับมันมีคนอยากให้มันเล็กลงด้วยเหรอ
บางคนเขาใหญ่เกินแบบห้าแปดห้าเก้าหกสิบอย่างเงี้ยแล้วแฟนเขาทรมานจะแหกเขาก็เลยรู้สึกแบบอยากจะให้มันเล็กลงอย่างเงี้ย
ต้องทำใจอย่างเดียวละ
เปลี่ยนแฟนใหม่ง่ายกว่านะคะมาเจอคนที่มันคู่ควรกับเธออยากไปฝั่งมุกผ่าเบนซ์นะเขารับทำไหม
ไม่ทำนะไม่ทำอะไรแปลกๆนะ <laughs> คิดว่า
เธอคิดว่าเธอเป็นคนมั่นใจในหน้าตาตัวเองไหม
ไม่ค่อยนะ
แล้วถ้าไม่ค่อยทำไมไม่เอาเงินทำมาทำหน้า
ก็ไม่ไม่ได้มั่นใจแต่ก็ไม่ได้ใช้หน้าไปทำอะไรแล้วอะครับ
เนี่ยมันมันก็ย้อนแย้งนะเว้ยอะถ้าเราจะถามคนเรานะถ้าสมมติว่าเรารู้เราอะเราไม่มั่นใจหน้าตาตัวเองสิ่งแรกที่มันต้องทำคือเอาเงินมาทำหน้าแบบฉีดนั่นฉีดนี่ศัลยกรรมทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมเธอเลือกทำตรงนั้นมันก็แปลกๆอยู่นะ
ด้วยด้วยความที่ว่าบ้านบัสอะเออเป็นคนจีนจริงๆมันเคยมีครั้งหนึ่งที่บัสอยากทำจมูกนะคือเหมือนมีมีมีโรงพยาบาลติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าที่บ้านก็ไม่อยากให้ทำด้วยความที่เป็นคนจีนแหละเขาไม่อยากให้โงเ่เฮงมันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำหน้าหล่อๆดูหน่อยหนึ่งหน้า เอาแบบน่ารัก เอาแบบหน้าหื่นกาม เหมือนกันทุกหน้าเลยเนาะต้องออกเดทกับคนสักคนหนึ่งบัสคิดว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงจะทำอะไรบ้างคะ
ไม่ไปครับอยู่ห้องครับ <laughs> เรามีเวลาน้อยนะยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ <laughs> เราจะไปไหน
ถ้าต้องเตรียมของสามอย่าง
เต็มแรงครับเตรียมถุงไปสองอันแล้วกัน
<laughs> อยากทำแต่ว่ายังไม่เคยทำบ้าง
<laughs> อยากใช้เงินแบบไม่ต้องคิดอะครับ
อะไรที่เงินซื้อไม่ได้
ความจริงใจครับ
แล้วอะไรที่เงินซื้อได้แล้วคุ้มค่าที่สุด
ยังไงก็หมด เวลาแล้วกันครับ
ยังไง
ประสบการณ์ครั้งหนึ่งคือแบบว่าคุณยายคุณยายเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับอืมแล้วก็เรามองว่า
อืม
วันนั้นอ่ะถ้าเราไม่มีเงินอ่ะเราจะยื้อเวลายายออกไปอีกไม่ได้อะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าครั้งนั้นมันเป็นครั้งที่คุ้มที่สุดในชีวิต
เออ
อ่า
เธอฉันชอบคำตอบเธอมันมันดีมากมันสมมงเนาะบางคนอาจจะชอบพูดว่าแบบเหมือนคนรวยเนาะชอบพูดว่าเงินไม่สำคัญแต่เธอพูดความสำคัญของเงินออกมาแล้วฉันเห็นภาพเลยว่าเออมันมันช่วยต่อลมหายใจได้จริงๆถ้าวันหนึ่งเธอแต่งงานเธอทำธุรกิจมากมายแต่พอแต่งงานกันปุ๊บธุรกิจเธอค่อยๆพังแล้วเธอมาสืบรู้ว่าความจริงแล้วอะดวงแฟนเธออะเป็นดวงกินผัวทำให้เธอตกต่ำเพราะคนคนนี้เธอจะจัดการกับปัญหานั้นยังไง
เยอะเลย ครับ โอ้ยากเลยอ่ะบันไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวงนะ
อ้าวเธอไม่เชื่อเรื่องดวงเลยเหรอ
ไม่ค่อยนะไม่ค่อยเชื่อ
แล้วเบอร์โทรเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนแต่ว่าเหมือนโดนบังคับให้เปลี่ยนมากกว่าเราก็เลยเปลี่ยนเขาเปลี่ยนกันทั้งบ้านอะไรเงี้ยเราก็เลยเปลี่ยนไปพร้อมกันเลย
วันนี้เกือบจะไม่ได้คุยกันเพราะว่าช่วงโควิดนะคะเครียด ถึงขั้นคิดสั้นตัวจริงหรือไม่คะบัส
คือช่วงโควิดอย่างที่ทุกคนรู้แหละคือธุรกิจมันล่มเนาะเราก็ล่มเหมือนกันอะไรเงี้ยมันเหมือนมันจุกอกมากกว่ามันไปต่อไม่ได้ไม่รู้จะพูดกับใครอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าจังหวะนั้นอ่ะคือพอมันโควิดเนาะเราก็อยู่บ้านเออเราก็ไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ยคนข้างๆเราก็คือยายเราก็หันไปเห็นยายเราก็ทำอะไรไม่ลงอะครับมันก็
อืม
มันก็มีอยู่คนเดียวที่เราต้องดูแลที่สำคัญที่สุดอะไรเงี้ย
ส่วนไหนที่ใช้งานหนักที่สุด
ท้องละกัน
ทำไมอ่ะ
เออมันต้องมันต้องใช้งานเยอะต้องขยับเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออเวลาเปลี่ยนคนมันก็เปลี่ยนไปด้วยตามกาลเวลาถ้าวันหนึ่งบัสเนี่ยก็คือมีคู่ชีวิตเนาะวันแรกที่เราคุยกันเนี่ยเขาบอกว่าเขาอะไม่ได้คิดเรื่องเงินหรือว่าแบบอะไรเลยเขาชอบเราด้วยหัวใจแต่พออยู่ไปอยู่มาอ่ะสิบปีมีความต้องการเรื่องเงินเยอะมากขึ้นจนเบียดเบียนเราอย่างเงี้ยบัสจะทำยังไงกับตรงนั้น
มันก็ต้องดูว่าเขาเอาเงินไปทำอะไรครับเงินไปแบบสุรุ่ยสุร่าย
ไม่มีสาระค่ะ เอาไปฉีดหน้าเอาไปเสริมสวยเอาดูแลตัวเองอย่างเงี้ย
โอ้ยถ้า ถ้าอันนั้นบัดคิดว่าเออใช้เงินเขาเองดีกว่าครับ
<laughs> เอ้าบัสการการที่แฟนสวยเนี่ยก็เพื่อให้เธอมีความภูมิใจในชีวิตนะว่ามีแฟนที่สวยเธอก็ต้อง support ตรงจุดนี้สิ
เราชอบเขาที่ใจเขามากกว่าเราไม่มองหน้าตาหรอกพี่
วันหลังกันที่หัวใจเนาะ
ได้เอาไป
<laughs> ถ้าคนอยากจีบบัสต้องชวนคุยเรื่องอะไรที่คุยได้ยาวๆอ้าวมันก็ชอบวิ่งเหมือนกันแต่ว่าเต็มที่นะสิบโล
คุยเรื่องวิ่งมันชอบวิ่ง เดี๋ยวไว้ชวนมาวิ่งด้วยกัน
<laughs> ตายค่ะเวลาที่บัสโสดและบัสหิวหิวแบบของกระเทยรีวิวอะบัสจะทำยังไงให้หายหิว
ไม่ทำยังไงอ่ะเราก็อยู่กับตัวเองนั่นแหละครับช่วยตัวเองไป
รุนแรงไหมคะ
ไม่รู้อ่ะแต่แต่เรารู้สึกว่าเราก็เต็มที่กับทุกกิจกรรม
วันหนึ่งสูงสุดได้กี่รอบ
เคยมากสุดน่าจะห้ามั้งครับ
เป็นคนตรงๆหรือเป็นคนเอียงๆคะ
เป็นคนตรงๆครับ
ขอเมนูอาหารที่บัสชอบหนึ่งเมนูเนี่ยค่ะชอบกินอะไรคะ
ชอบกินหม่าล่าครับ
ครั้งแรกอะอายุเท่าไหร่
สิบต้นๆมั้งครับ
กับใครกับเพื่อนกับแฟนกับคนรู้จักหรือว่ายังไง
<laughs> กับคนรู้จัก
ที่ไหน
ที่บ้านเขา
ตอนนั้นกินเป็นเลยไหม
ไม่เป็น
แล้วประทับใจไหม
<laughs> มันก็มันก็แปลกๆดีครับ
เราจะใช้คำว่าอะไรที่ฟังแล้วแบบรู้กัน
พอไหม
กับภารกิจของจักรวาล Do you want to do this เออบัสหนึ่งจานใช้เวลากินกี่นาทีคะ
ใช่ <laughs> ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงประมาณนี้ครับ
สามคำค่ะที่เวลาคนกินของเราเสร็จเขาว่าชมเราเขาชมว่าไงบ้าง
ฟินอย่างเดียวเลยครับไม่มีอะไร
คำถามสำคัญเพราะเราคุยมาจนจบสุดท้ายแล้วนะคะตอนแรกก่อนทำเท่าไหร่หลังทำเท่าไหร่
ตอนแรกก่อนทำก็ประมาณห้าสี่ประมาณนี้ครับ
แล้วตอนนี้ล่ะ
ห้าหกห้าแปดประมาณเนี้ยครับ <laughs>
นะอยากมีใหญ่ก็ต้องรวยนะคะเพราะว่า รวยก็คือช่วยได้ทุกอย่าง
ใช่
วันนี้ให้คะแนนตัวเองหน่อยค่ะหนึ่งถึงสิบเท่าไหร่ดีคะ
ให้แปดแล้วกันครับ
รู้สึกและคิดเห็นยังไงบ้างกับ lgbt รอบตัวในปัจจุบันนี้บ้างคะ
โอ้มันมองว่าเป็นสีสันในชีวิตนะมันก็มันก็มีอะไรให้ให้หลากหลายอ่ะให้ เขาก็คิดต่างกับเราอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็มองว่าเขาก็เป็นสีสันหนึ่งในคนรอบตัวเรามากกว่า
วันนี้สนุกสนานมากถามบัสก่อนวันนี้เป็นไงบ้างคะ
โอ้ย happy ครับยินดีดีใจที่ได้เจอพี่อ้ำด้วย
ใครชื่นชอบบัสนะคะหรือว่าอยากปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการเพิ่มขนาดนู่นนี่นั่นหรืออะไรก็ตามไปติดตามได้เลยที่ ไอ จี ของบัสนะคะตรงนี้หรือว่าถ้าใครชอบกระเทยรีวิวค่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิวเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะเจอกันใหม่วีคหน้านะคะวันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิวสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
Baby hearts never last. Baby hearts will never last.
รู้ไหมฉันหัวใจบอบบาง
บ้านห้องนอนเธอสวยมากเลยอ่ะ
มีอะไรมีอะไร ไม่มีอะไรครับมีแค่เตียง
อันนี้คือทำความสะอาดบ้านเองหรือว่ามีแม่บ้านหรือว่าพับผ้าให้นอนเองป่ะ
ถ้าถ้าพับผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นมาก็จะพับเลยครับเหมือนโดนสอนให้ให้เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กอะไร โอเคพร้อมแล้วครับเรียบร้อย
เออบ้านอันนี้ตัดผมมาใหม่ใช่ไหม
ตัดใช่ใช่ตัดเมื่อวัน
ตั้งแต่วันที่เราคุยกันวันนั้น
เมื่อ ใช่ใช่ใช่วันวันจันทร์ที่แล้ว
เออหล่ออ่ะวันนี้เธอดูหล่อมากเลยอ่ะเคยดูป่ะ
ปาลักป้อนะ
เออเขาด่ากันกับเลยาอย่างเงี้ย
มัน มัน มันรู้แค่ประโยคเดียวนั่นแหละ
<laughs>
Break it down. Oh yeah,